กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คนสู่คนเนาะพี่น้องเนาะสู่หมองสู่บ่อนเพราะว่าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม ส่องบ่าวเบนเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาชมกันในคลิปต่ออีกคลิปสองเนาะพี่น้องหลังจากที่เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเบนกำลังสิตำหมักถั่วพี่น้องสู่แม่ใหญ่เงิงกินพี่น้อง สู่บ่าวใจสู่พ่อใหญ่พามกินพี่น้องเลย มาพี่น้องมาลองเบิ่งครับเบิ่งชมกันพี่น้องมา นี่เป็นไข่มดแดงพี่น้อง ตำแห้งบ่ได้พี่น้องยัดพุ่มใส่ตาพี่น้อง แสบกินข้าวนำหมูแล้วไปนอนล้างตาใส่เนาะพี่น้อง ปาดบักเลนใส่พี่น้องมะเขือเทศ มะเขือคือว่า หลายหม่องหลายบ่อนเอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ย นี่คือเขาเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้หลานสาวหลานชายเนาะมาเฮ็ดกินให้กินมื้อนี้ นี่หลานชายบ่าวเบนได้พี่น้องหลานชายอันนี้ก็ได้ หลานนายเงิงนี่แหละ
เห็นว่า
อืมนั่นแหละ
เป็น
กวนซะก่อนนะ กวนให้มันจมกันไปโดดแม่นกับบ่แม่นจมกัน
ใส่ปลาแดกพี่น้องจะบวง ประมาณบวงหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นมาเฮ็ดแทนซ่องแม่ใหญ่เต้อาเขียวนั่นแหละพี่น้อง
ตาหน่อยหนึ่งพี่น้อง
นาย ใหญ่เขียวเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ด เพิ่นนั่งขายเครื่องขายของแล้วเพิ่นให้ หลานชายเฮ็ด
แซ่บคักขนาด
<laughs>
แซ่บบ่
โอ้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ตำหยังน่ะ
ตำบักถั่ว
ตำถั่ว
โอ้ย
หลานชายเฮ็ดสู่กินมื้อนี้ สุดยอดสุดยอด
มายังหำ
โอ้ยสา
เอาห้าบวง
คือจ้า
ตักแล้วก็ฮ้องบ่าวใจขึ้นมา มากินโลด สาวซุยเพิ่นจักยามใดเพิ่นสิมา เพิ่นไปเวียก
ตำหมากถั่วพี่น้อง ลืมบอกพี่น้องว่าตำหยังมื้อใด
อ่ะ โอ้ย ย่างผ่านมาหั้นเนาะ นี่คือไปแมบแมบ
มันเต้นเลย โอ้ย มีทั้งไข่มดแดงพี่น้อง แจ่วส้มแจ่วหวาน
เออ มีแต่แนวแซ่บๆ บ่
แจ่วแซ่บ แจ่วหมูปิ้งก็มีพี่น้อง มีไปล้างก่อน
มีเรื่องบ่ได้หยังซะ
มีเรื่องปิ้งปลา ปิ้งซี้นหมู
โอ้ ของหมอมันเจียงคักเลยเนาะ ของหมอน่ะ
สมหมื่นห้า ไปซอย
มันยังเหี่ยงจังหน่อย
ราคา 15,000 ขายหน้ามาใส่
ซอยลูก ซอยแล้วก็กินนะกันฮะ
อะไรเคียง
โอ้ อยู่นอกครับ โอ้ ได้จักเปอร์เซ็นต์เลย 4% บ่เนี่ย 10 4
มา
บ่เห็นหง
ซอยพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มตรงหน้าเลยเนาะ
ว่า
ปิ้งหมู
เอาซี้นหมูปิ้งพี่น้อง มีหยัง
ชื่อช่องเพิ่นอะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่อช่องเพิ่นน่ะ
บ่าวเบน
บ่าวเบนบ่
แม่น ช่องอาร์ตี้แม่น บ่าวเบน
บ่าวเบนเพิ่น
อยู่นำกันเลย
มาเฮ็ดกินสู่ว่าเอากินหมดเนี่ยนะ บ่ได้ซอยซี้นแหละ
ซี้นหมูพี่น้อง โอ้ย ไปอายไปปวด
ได้แซ่บเลยเนาะ
แซ่บเลย มักบ้านๆ นั่นนี่ใส่แต่เกลือแป้งนัวหน่อยหนึ่ง บ่ได้ใส่ซอส
ตำบักถั่ว
แม่น
ปลาไข่มดแดง
กระเทียมบ่ได้ใส่ซัก
ตำบ้านนอกเฮา
ตำบ้านนอก ได้เกลือก็เพิ่มใส่ ได้แป้งนัวก็เพิ่มใส่เนาะ ไปทางใดบ่าวใจเนาะ มาแล้วบ่
มันไปไส
แม่นอาบน้ำบ่
ยัง
อาบน้ำ
เพิ่นเอาข้าวให้งัวเพิ่นกินพี่น้อง
เอาข้าวไปให้งัวกินบ่
แม่น คนบ่ทันกินซ้ำ
ก็งัวกินก่อน
งัวกินก่อนพี่น้องเอ้ย
ข้าวเย็นเพิ่นยังหลาย งัวมีผู้กิน
พี่ พี่ พี่
มันจะพร้อมหาที่เขา มันจะพานั่งก่อน พี่น้องเอ้ย
นั่งก่อน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำพ่อใหญ่พามเด้อ มันเฮ็ดพระใหญ่ มันพ้อยแหละพ่อใหญ่พามนะ
สิเข้าซอยมันก็มีแต่เวียกทางไป ไว้สักก่อน ว่ามาใส่บัดนี้ เอา เข้าใจมาพอดี มา มา มา
กิน
เออ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ คักแล้วเนี่ย ทุกท่านพี่น้อง
นั่งคุยกัน
มาพอดี เอา นางซุยก็มาพอดี
เออ
มาพอดีถึกส่วนพอดีพี่น้อง กินข้าวนำบ่าวเบนแล้วก็ในภาพสาวซุยบ่าวใจเด้อพี่น้องเด้อ เงินก็
ยังบ่
ว้าย บ่หาเฮ็ดกินสู่กินน่ะ
โอ้ย
มา มา มาเลยกินโลด
อ่ะ
ไปพี่ พี่ พี่ โค้งไป
เลยหูอยู่
กลับมา สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันนะพี่น้อง
กินข้าวกับหยังอะนะ ไผเฮ็ดกิน ไอ้เบนบ่ ปาโธ่
ตำหมักถั่วก็มีได้นะ
แฟลชก็บ่เปิด โอ้ย อ้าย
พวกเรา พวกเรา
ยกไปค่ะ
เป็นเมื่อ
ข้าวเย็น ถ้าบ่พอกินก็กินโลด ข้าวเย็นก็ได้
โอ้ย บ่เบิดนั่นน่ะ
มัน ย่ามันแล้วล่ะ พออุ่น
กินบ่เบิดดอก
กินกับหอย
หอยคางพี่น้อง มาแต่เวียดนาม
สบายดีพี่น้อง
เนี่ย มันจะกินหอยกับมันตุ้ย มันต้มขัก ได้ไหม
แจ่วมีสองสูตร แต่สูตรได้แซ่บหรือบ่แซ่บ
สูตรได้แซ่บ ตัวได้ซีฟู้ด
กินอีกที
ตัวได้คิง
ตอนนี้นะ น้ำแตง
ตัวนี้ซีฟู้ดป่ะ
ไปลักมา
นะ
เขาเข้ากันไปเลยเนาะ โอ้ย บ้านนอกเขาก็น่าพี่น้อง แกะหอยก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ไอเบนอยู่พี่ พี่
เขาบอกเลย
เออ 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 กินข้าวอยู่ จ้า
ไม่รู้นะ
เข้าไป
เพราะว่ามันมาที่เขาอยู่
มาหาเด้อ
อย่ายังขัดตัว
งูเนี่ย
ล่างข้างแน่สีน้ำล่างข้างแน่เลย
หอย
กินเป็นก้อน
อืม
สีน้ำล่างตั้ง
แซ่บเนาะ
แซ่บเลย
เยอะ
มันยังใหม่
โล20,000
เขาซื้อแล้ว
คือหน่อยคนเนาะ 3 โล
เอาลงหมดแล้วอยู่กันกินมันเบิด
ก็เดี๋ยวที่เลย
เขาจะทอดใช่จะเขามาใส่อยู่บ้าน
อ๋อ
กินไปนึง กินสอง กินมาที่เลย
เมื่อคืนเขาอยู่ว่า
เออเขาป่ะ
แหนมนะ
โอ้ยอ้ายจะคือยาไว้แท้มากินก่อน
ยา
อืมหมูกรอบบ่
ว่าอะไร
ตอนนี้
มาฮอดนี่ก็สิขอบทคลิปตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาฮับชมช่องบ่าวเบ็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดติดตามต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้อง กดติดตาม กดเบิ่งกดชมให้แน่
โดย โดย สบายดีพี่น้อง